ถนนสายแฟชั่นต้องร้อนระอุ เมื่อสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์ แท็กทีมกันตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางแฟชั่นระดับโลก และเป็นผู้นำในการส่งเสริมแฟชั่นไทยและภูมิภาคเอเชีย จัดงาน สยามพารากอน Bangkok International Fashion Week สองพันสิบสาม ปรากฏการณ์แฟชั่นระดับโลกครั้งยิ่งใหญ่แห่งเอเชีย ภายใต้คอนเซปต์ Future Is Asia โดยระดมดีไซเนอร์ไทยและเอเชียระดับแถวหน้า ร่วมกันถ่ายทอดความเป็นหนึ่งในเอเชีย ผ่านการนำเสนอผลงานสุดยอดแฟชั่นในคอลเลกชันล่าสุด Autumn Winter สองพันสิบสาม ตลอด สี่ วันรวม เก้า โชว์
Lobsters, sharks, crawfish, mean fastball, you can't get a hit off us. Outfield niggas wanna run up on us. We rush mounds, you might wanna be more cautious.
สำหรับงาน Bangkok International Fashion Week สองพันสิบสาม ในครั้งนี้นะคะ ทางสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์เนี่ยจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมผลักดันกับไทยดีไซเนอร์ ทางสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์เองเนี่ยช่วยผลักดันให้กับไทยดีไซเนอร์ในระดับแถวหน้าเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ แล้วก็ได้เสนอผลงานนะคะ ที่เป็นผลงานที่ เทียบเท่ากับฝีมือระดับโลกเนี่ยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น และอีกทั้งก็ยังจะเป็นการผลักดันให้กับวงการของแฟชั่นในเมืองไทยเนี่ย เทียบเท่ากับวงการแฟชั่นระดับโลกอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ก็ขอฝากงาน Bangkok International Fashion Week ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ไม่ควรพลาด แล้วก็คิดว่าไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะในครั้งนี้เนี่ยเรามี ถึง ห้า โชว์ที่เป็นดีไซเนอร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทย รวมถึงอีก สาม โชว์จากต่างประเทศนะคะ
Back of the class for you crabs, shrimps, lobsters, sharks, crawfish. Mean fastball, you can't get a hit off us. Outfield niggas wanna run up on us. We rush mounds, you might wanna be more cautious.
ดีไซเนอร์ต่างชาติที่มาร่วมนำเสนอผลงานในครั้งนี้ได้แก่ มานิส ออโรรา จากประเทศอินเดีย ซึ่งได้ฝากผลงานไว้บนเวทีแฟชั่น ทั้งในลอนดอนและปารีส เมลินดา ดีไซเนอร์แถวหน้าของมาเลเซีย ซึ่งได้คัดเลือกให้เป็นตัวแทนของมาเลเซียในการแสดงผลงานในปารีส และอีกหนึ่งดีไซเนอร์จากฟิลิปปินส์ จอห์น พารัส หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่ได้เป็นดีไซเนอร์อายุน้อยที่สุดที่ได้ร่วมโชว์ผลงานบนเวทีฟิลิปปินส์ Fashion Week
Procedures just follow chill. Will you get me a cup from there, but spare me the Tupperware? Hard to give it toast with that plastic shit. My shit in the chair, the crib, a bizzle light a chisel while you cutting my hair. And my niggas
ส่วนดีไซเนอร์แบรนด์ไทยนั้นได้แก่ Fly Now Friday twenty-seven November Nagara Theater และ Tube Gallery นอกจากนั้นยังมีการประกวดดีไซเนอร์หน้าใหม่จาก Bazaar Asia New Generation ที่จะมาตัดสินสุดยอดดีไซเนอร์ระดับเอเชียในงานครั้งนี้ด้วย
with enough love. It fits like a glove.
Leave it alone. Can't get the keys to the crib, walking home.
ใครที่รักและสนใจงานแฟชั่นโชว์ระดับโลกในครั้งนี้ ห้ามพลาดเลยนะคะ งานจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ สี่ วัน เก้า โชว์ ณ ลานพาร์คพารากอน สยามพารากอน อย่าลืมไปกันนะคะ